ใครติดป้ายภาษีไว้หน้ารถแบบนี้บ้างครับ กระดาษโล่งๆแบบนี้เลยนะ บางครั้งก็หลุดออกมานะครับผม เดี๋ยวผมจะใช้แผ่นอะคริลิกนะครับปิดเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็แผ่นป้ายภาษีนะครับใส่เข้าไปที่อะคริลิกตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเอาแผ่นป้ายภาษีออกก่อนนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของแผ่นอะคริลิกนะครับ เป็นแผ่นที่มีความหนานะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราลอกแผ่นลายข้างหน้านี้ออกก่อนนะครับ จะเป็นแผ่นฟิล์มป้องกันรอยอยู่นะ ลอกออกได้เลยนะครับ ก็จะใสแบบนี้เลยนะครับ สีแดงตรงนี้ให้เราลอกออกด้วยนะครับ จะมีกาวอยู่นะครับ ก็จะเป็นใสๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วเราก็หามุมติดได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะติดเอาไว้มุมล่างนะครับ แล้วก็กดเข้าไปนะครับ ให้กาวติดที่หน้ากระจกนะครับ แล้วก็ป้ายภาษีนะครับ ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ จะอยู่แบบนี้เลยนะครับ หรือว่าเราไปต่อภาษีเสียภาษีมานะครับ เราก็สามารถเอาออกเปลี่ยนได้นะครับ เราก็แค่รูดออกมานะครับ จะมีร่องให้อยู่ตรงนี้นะครับ และถ้าหากวันหนึ่งเราต้องการเอาแผ่นอะคริลิกใส่ตรงนี้ออกนะครับ เราก็เอาออกได้นะครับ เราก็ดึงออกได้เลยนะครับ ซึ่งจะไม่ทิ้งคราบกาวด้วยนะครับ กาวตรงนี้สามารถลอกออกได้ง่ายๆเลยนะครับสำหรับแผ่นกาวตัวนี้นะครับ ทนความร้อนสูงได้ดีนะครับ ไม่หลุดร่วงง่ายนะครับ ท่านใดอยากได้แผ่นอะคริลิกใสเอาไปใส่ป้ายภาษีแบบนี้นะครับ กดสั่งซื้อตะกร้าสีเหลืองหน้าคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ มีให้เลือกสองรูปแบบนะครับ มีรูปแบบสายฟ้าแล้วก็รูปแบบนี้นะครับ และมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะครับ